วันนี้เขากับซีมาเขาพอดีเขามีเน็ตไอดอลเนาะช้องของเพื่อนดังแน่แต่ว่าง้องเขายังบ่ดังนะเขาเลยได้รับเกียรติจากเพื่อนแน่โจโจ้นะโจโจช่องช้องใหญ่ช่องบ้่มาดีที่สุดเลยช่องเจ้าตาสกินเฮดเนี่ยตาแล้วมาดีให้โจโจ้มีอยู่อะไรลวกต่างตัวนะ เ้จ้าเ,เที่ยนหัวเจ้าเที่ยงอืมเขาทาย้ยบอกวังเนาะอัอนนี้เอามาเอามาแต่ลุกเดือหานซินซินคลายซินซิขลายลวกม่รู้ไ ว่ามันได้รับเกียรติดีนะจากเน็ตแอดอนห้องโอ้ลืม้วสกินเฮดเออ้องนี้และได้รับเกียรติรีบเขาไมไดมาโอใเขาจาเขาจพี่มันต้องลน์แง่แ่ีการบัาอะไรนะฮะไอ้ยเอ้ยไซนไม่างวันนี้เลย อันนี้เป็นซิกเนกิลแล้ะสวนนิเกตฮะถ้าวเมตไพรมาสวนนิเกตเราได้กินเอ็นเรียงแสดงว่ามาบ่ฮอตเด้ออุ้ยเพราะคือวีเลียมนะเฮ้ตัวนี้สงสัยเมาสงสัยเมาเมาคือวีเลียมวีเลียมอันนี้วีเลียมอะนะเราจะวีเลียมเขาดรวยแต่นี้เทปยังจดอยู่ะ ดาอันน <Nacional> ี้ก็เป็นขาลายลวกเนาะขาลายลวกขาลายลวกขาลาลวกจิ้มเจ้าแดดเทียกประแดดเนาะแดดเทียกปรแดดมีสองเจียวเนาะอันนี้ก็เป็นเจ้าววาสบีโอ้ขึ้นดังขึ้นนได้ทั้งไทยเป็นวัดนี่มารวดมารวดโอ้ยลองเมืองลองเมืองเนี่ยปุยขาดลวดโอ้ยบ่บ่ตุ้งหมูเอาเผ็ดน้ำเออขึ้นดังเลยจะว่ากันเนาะลองเมืองลองเมืองเอาไม่เคยจ้าเขื่อนเนาะเอาเด้อเอาเด้อปลาดิเด้อเฮ้ยินบ่ยินบ่ 뭘วันนี้บอกเ้็ดเลยอ่ะทำมาไ่้นะครับนะครับโจโจต้องรีวิวอาหารแบบนี้แซ่บพี่เนาะเนาะว่าเป็นเธอแรกได้ดีที่ว่าภาษาอีสานหรือว่าภาษาลาวนะปกติสีวะไทยนะนี่ อปนกันไปเลยจู่เดอดอนก็เลยต้องแปลงแปลงขาราวานิีนึงกนนะอาเข้บใจพี่น้อขอบใจขอบใจมนจาอะไร้อมันนี่กันอ้าวจมีมีเอรไม่เหาะมีซอร์ี่พ่อแบบคิดไมมีมีมีรายวันนี้มีรายปะบอประชันอันนี้ก็ม่ทีหลังกปวดด้อพี่น้องเด้อ๋อเซ่บดีเจ็บลยเจ็บลีโอเกัเจอกันมาคลิปหน้าได้รับด้เจอกันมาแค่ะทอะรหลายครับทั้งตกทั้งจานแตกก็